อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อโรโคโหมิ อภโยโหมิ อนันตรายโยโหมิ นิรันตรายโยโหมิ อนุปัทโวโหมิ นิโรปัทโวโหมิ อเวโรโหมิ อภยาปัชโชโหมิ อนีโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ สัพพะทุกขสมุทยาปมุญจามิ ปฏิลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉามิ พระสโกมหิพระทายาโทพระโยนิพระพันโทพระปฏิสรโน ยังพลังจรามิ โลกิยังวาโลกุตรังวา วัจจังวาปัสสาวังวามุขขังวา โสตาปติงวาสกทาคามิงวาสกิทาคามิงวาอาคามิงวานาคามิงวา รหัตตังวาหัตตังวา สัมมาวามิจฉาวา อริยังวานริยังวา นิลักขังวามิลักขุงวาภูมิลักขังวาภูมิลักขุงวา อตีตังวาปัจจุปันนังวานาคตังวา อัฏฐานังวา อตีตถานังวาปัจจุปันนทานังวานาคตถานังวา รุกขพลังวาโพธิรุกขพลังวา ยถากตโพธิรุกขพลังวายถากตโพธิรุกขพลังวายถากตโพธิรุกขพลังวาตถากตโพธิรุกขพลังวา ตัสสะพลสัทธายาโทภวามิติสเพตถาสเพ ยถาคตโพธิสัตตายถาคตโพธิสัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวงที่เกิดเป็นชลาภชาที่เกิดเป็นอัณฑชาที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกาที่เกิดเป็นคัพภสยกะ จงมารับ กุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทิน ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูปัชฌาย์และอาจารย์ ทั้งลูกหลานเหลนหลนญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งกายธรรมวาจาธรรมวจีธรรมวาทธรรมโอวาทธรรม มโนธรรมมนธรรมมนุธรรมมนุสธรรม มนุษยธรรม เจตสิกธรรมเจตนาธรรมสัญเจตนาธรรมมโนสัญเจตนาธรรม จัตตธรรมจิตธรรมนายเวรและเทวันพรหมันปัญญามันพรหมปัญญามันเขมันเขมปัญญามันเขมรันเขมรปัญญามัน เขมมันเขมรปัญญามันเขามาปัญญามันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทิน สุขีติคายุกาปเมพิเวตนาสีลิสจังวุธาปจายโนจตารโรพระมหาพรหมเมธรรมาปนเตพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาตสุภิคาติ